โอเค สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม 3/12 วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอปฐมนิเทศเนาะ วันนี้จะเป็นปฐมนิเทศอย่างเดียวก่อน ตอนแรกว่าจะสอนเนื้อหาด้วย แต่ว่า ยังเจ็บคออยู่ ก็ให้พวกเรา ตั้งใจดูนะครับ ให้เข้าใจด้วยตนเอง ในห้องมี 28 คนก็ไม่จำเป็นต้องเปิดมือถือ 28 เครื่อง ดูด้วยกันก็ได้ เพียงแต่ว่า ให้ฟังแล้วเข้าใจด้วยตนเองโดยที่ไม่ต้องไปถามเพื่อนว่าพ่อพูดอะไร พึ่งตนเองให้ได้นะครับ ฝึกไหม ปฐมนิเทศเนี่ยก็เพื่อที่จะได้รู้ <coughs> แนวทางในการเรียนในวิชานั้นๆ รู้ว่าเรียนอะไรบ้าง แล้วก็ปฏิบัติตัวยังไง ซึ่งก็โชคดีเนาะ เราเคยเจอกันมาแล้วแหละ รู้อยู่แล้วว่าต้องเรียนแบบไหน ก่อนอื่นนะครับ เอาสมุด เล่มหนาขึ้นมา เอาสมุดเล่มหนาขึ้นมา ถ้ามันหมดแล้วมันไม่มีจริงๆก็ใช้เล่มบางก็ได้นะ แต่น่าจะหาได้อยู่เนาะ ใช้เล่มหนา หัวข้อที่1นะครับ เอาสมุดเล่มหนาขึ้นมา หัวข้อที่2ก็คือ หน้าปก แล้วก็ปกใน หน้าปกด้านหน้าเนี่ยเว้นไว้ก่อน เผื่อยังไม่รู้รายละเอียดวิชา ส่วนปกในก็เขียนตามนี้ ไอ้ข้อความสีชมพูเนี่ย ข้อความสีชมพูเนี่ยไม่ต้องจดไม่ต้องเขียนอะไรนะ วันนี้ เป็นแค่คำอธิบาย จะมีบางส่วนที่ต้องเขียนลงไปบ้างก็คือพวกข้อความสีน้ำเงินพวกนี้ ตอนนี้เราเปิดหน้าปกสมุดขึ้นมานะ จะเจอกระดาษแผ่นที่1นะครับ ให้เราเขียนปกในซะ ไม่ต้องตีกรอบนะ ไม่ต้องตีกรอบ เขียนไปเลยวิชาคณิตศาสตร์ล่วงหน้า เจอกันพุธพฤหัสเนี่ยชื่อวิชาคณิตศาสตร์ล่วงหน้า รหัสวิชาค20205 ภาคเรียนที่1ปีการศึกษา 2565 ผู้สอนธีรพัฒน์ผลนา เบอร์โทร จดลงไป อันนี้ก็เป็น YouTube เนาะ มันเร็วมันช้าก็หยุดเอาเองนะครับ พอปกในสมบูรณ์แล้วเราก็มีข้อมูลครบแล้ว ก็ไปเขียนปกด้านนอกซะ ทีนี้พูดถึงเรื่องคะแนน และจุดประสงค์การเรียนรู้ เดี๋ยวจะมีใบจุดประสงค์การเรียนรู้แจกพวกเรา เราจะได้ดูว่าแต่ละบท แต่ละหน่วยเน้นตรงไหนบ้าง มีคะแนนเท่าไหร่บ้าง เรียนเรื่องอะไรบ้าง ฝึกดูให้เป็นนะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีดู น่าจะรู้กันพอสมควรแล้วแหละ ผ่านปกในมาแล้วเนาะ แผ่นที่1 เปิดมาแผ่นที่2 แผ่นที่2ให้เว้นไว้1หน้ากระดาษสำหรับติดจุดประสงค์การเรียนรู้ ไม่ต้องจดนะครับ ไม่ต้องจดติด เดี๋ยวจะแจกให้ติด สำหรับติดจุดประสงค์การเรียนรู้ ผ่านมาดูหัวข้อที่ 4 เรื่องการเข้าเรียนการส่งงานการสอบ เข้าเรียนนี้ก็มีคะแนนเนาะมีคะแนนการเข้าเรียนสม่ำเสมอ การส่งงาน ก่อนอื่นวิชานี้ไม่มีหนังสือนะครับ ไม่มีหนังสือก็เป็นสไตล์เดิมอะใช้ใบงานเป็นตัวช่วย มีการจดลงไปในสมุด จดตัวอย่างลงในสมุดแล้วฝึกทำแบบฝึกหัดในใบงานแล้วก็ส่ง ถูกทุกข้อเสร็จในชั่วโมงก็ได้ลายเซ็นใช่ไหมจบบทก็มานับว่าบทนี้ได้กี่ลายเซ็น ผิดบางข้อ ก็ไปแก้ก่อน ไอ้ผิดบางข้อก็ไปแก้ก่อนนี่แหละอันตราย บางคนแบบ ใจร้อนน่ะอยากส่งรอบเดียวอยากถูกหมด ทีเดียวไปเลยไม่อยากส่งหลายรอบใจเย็นๆฝึกทำด้วยตัวเองดีกว่าเนาะมันมีผลในระยะยาว บางคนส่งแรกๆนี่ได้แก้ตลอดพวกส่งหลังๆนี่อย่างเทพนะครับ โอเคแล้วถ้าส่งไม่ทันในห้องเรียนล่ะ ก็น่าจะรู้กันดีนะครับตามไปส่งที่โต๊ะอาคาร2ชั้น6อ่านป้ายชื่อให้เจอส่งให้ทันเวลา เราเรียนคาบ9วันพุธวันพฤหัสเนาะ เราก็ไม่ควรมาส่ง คาบ7คาบ8อย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ตรวจส่งให้เร็วกว่านั้นนะครับส่งก่อนเที่ยงได้ยิ่งดีเลย ในแต่ละครั้งที่กรณีที่เราส่งไม่ทันในห้องเรียนน่ะต้องหยิบไปส่งก็วางแผนดีๆมีโอกาสได้เดินมาภาษาไทยเดินมาวิทยาศาสตร์ก็ อีกนิดเดียวก็ถึงชั้น6ก็แวะมาส่ง หรือ ไม่มีโอกาสเลยขี้เกียจมากเลยก็ใช้วิธีรวบรวมให้มันได้หลายๆชุด แล้วก็ขออนุญาตขึ้นลิฟต์มาส่งได้เลยบอกว่ามาส่งงาน โอเคม.3 แล้วแหละน่าจะรู้จัก ปรับตัวได้เนาะ การสอบจดเรียนจบแต่ละจุดประสงค์ก็ต้องสอบ เก็บคะแนน นะ ทีนี้มาดู จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรา ว่าเราเรียนเรื่องอะไรบ้างชื่อวิชา มันชื่อว่าคณิตศาสตร์ล่วงหน้า หมายความว่าตอนนี้เราอยู่ม.3 ถ้าล่วงหน้าก็ไม่ได้เรียนเนื้อหาม.3 นั่นแหละคือคำว่าล่วงหน้า ล่วงหน้าไปไหนอ่ะ ไปเรียนเรื่องเซตครับ พื้นฐานม.4 เทอม1จะเรียนเรื่องเซต ซึ่ง ถามว่าได้ใช้สอบเข้าม.3 ไหมเอ้ยสอบเข้าม.4 ไหมใช้นะเรื่องเซตเนี่ย โดยเฉพาะโรงเรียนที่มัน advance หน่อยเนี่ยเรื่องเซตใช้นะครับ มันลงมาปะปนอยู่ในข้อสอบแบบว่าไม่ต้องรู้เรื่องเซตก็พอวิเคราะห์พอจะทำได้แต่ถ้ารู้เรื่องเซตนี่มองโจทย์ตอบเลย มันชอบเป็นลักษณะนั้น แล้วเวลามีคนท้วงติงว่าเฮ้ยคุณออกข้อสอบเกินหลักสูตรเขาก็พูดได้ว่ามันไม่เกินคุณก็ค่อยๆวิเคราะห์ออกมามันก็ได้คำตอบเหมือนกัน นึกภาพออกไหมแต่ความเป็นจริงแล้วถ้าเราเคยเรียนมันสบาย ซึ่งเรื่องเซตเนี่ยไม่ยากเลยง่ายมากๆพวกเราเรียนได้นะครับถ้าตั้งใจ ทีนี้ถ้าจะล่วงหน้าเราอยู่ม.3 ถ้าจะเรียนแต่ล่วงหน้าม.4 อย่างเดียวมันก็ค่อนข้างจะไกลเกินไปหน่วยที่2พ่อเลยปรับประยุกต์มาให้มันเป็นการตะลุยทำโจทย์เพื่อฝึกเข้าม.4 อันนี้ก็ถือว่าเป็นล่วงหน้าอีก step นึงอีกประเภทหนึ่งก็คือไม่ใช่ว่าทำโจทย์ในอนาคตอย่างเดียวทำโจทย์ที่มันจะได้ใช้ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วย มันจะมี2เทอม เทอมแรกจะเรียน6ชุดเนี่ย ซึ่งสนุกครับตอนทำโจทย์เนี่ย ไม่รู้ว่าพวกเราสนุกไหมแต่ว่ารุ่นที่ผ่านๆมาก็สนุกทำโจทย์ basic ทำโจทย์ advance จะมีรุ่นที่แล้วอ่ะที่ ต้องเรียนออนไลน์ แต่เขาก็เอาตัวรอดได้เขาทำได้ เนาะอันนี้ก็เป็นการฝึกทำโจทย์จบหน่วยที่2ก็สอบเช่นกัน ทีนี้เวลาจะดูว่าหน่วยไหนคะแนนอะไรเท่าไหร่เนี่ยก็อย่างเช่นหน่วยที่1เรื่องเซต K ความรู้จะวัดยังไงล่ะ ความรู้วัดง่ายที่สุดก็คือการสอบครับ ทักษะ P 20 คะแนน จะวัดยังไงล่ะว่าเด็กมีนักเรียนมีทักษะไม่มีทักษะ ใบงานครับ การส่งงานกันใบงาน อันสุดท้ายก็เข้าเรียน ลักษณะนิสัยความสนใจในการเรียนส่งงานทันเวลาไหม อันสุดท้ายคือ A นะครับ attitude อันนี้ก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้พูดง่ายๆให้เราเข้าใจง่ายๆเนาะว่าอันนี้คือจุดประสงค์ ถ้าพูดว่าจุดประสงค์เราจะอ๋อไอ้ที่เป็นตารางนี้ใช่ไหม นี่แหละ เราก็ต้องแปะ ลงไปในสมุดของเราที่เว้นเอาไว้นะครับซึ่ง เพื่อให้มันประหยัดกระดาษแล้วให้มันแผ่นเล็กลงมันจะได้ปริ้นอยู่คู่กันได้ ตอนพ่อสั่ง โรเนียวอ่ะ มันแบ่งกระดาษออกเป็นอย่างนี้ วางเป็นแนวนอน แล้วก็นี่แผ่นที่1แผ่นที่2หมายความว่าเวลาเราไปรับมาปุ๊บเราก็จับคู่กัน2คนต่อ1แผ่นแล้วก็แบ่งครึ่งปึ๊บ เห็นไหม แผ่นที่1แผ่นที่2แบ่งครึ่งปึ๊บแล้วก็ไปติดของใครของมันนะครับตารางมันจะสมบูรณ์นะไม่ใช่แบ่งครึ่งตารางขาดนะ โอเคนี่คือจุดประสงค์ ติดเอาไว้จะได้รู้ว่าเรียนเรื่องอะไรเรียนอย่างมีจุดมุ่งหมาย ทีนี้มาดู นิดนึงว่าหน้าตา ของใบงานในหน่วยแรกที่เราจะเรียนหน้าตามันเป็นยังไง หน้าตามันเป็นแบบนี้ เห็นไหมมันเขียนว่าเรื่องเซตแต่ว่าหัวกระดาษเนี่ยมันอาจจะเขียนรหัสวิชาเหมือนพี่ม.4 ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นคณิตศาสตร์ล่วงหน้าของเราอาจจะเป็นค20205อยู่บนโต๊ะพ่อนะครับเดี๋ยวจะให้ตัวแทนห้องไปเอา จัดการให้เสร็จในวันนี้เลย แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับเวลาไปหยิบจะได้หยิบถูกหยิบเท่าจำนวนคน ใกล้จบแล้วนะครับ จบ การปฐมนิเทศ วันนี้มีภาระงาน ง่ายๆทำให้มันเสร็จซะในชั่วโมงนะครับ มันจะได้ไม่สะสมภาระงานก็คือข้อที่1เนี่ยมองเห็นไหม หัวหน้าหรือว่าตัวแทนห้องเนี่ย หัวหน้าหรือตัวแทนห้อง ไปรับใบงานและใบจุดประสงค์การเรียนรู้มาแจกเพื่อนคนละ1ชุด ไปเลยก่อนตึกปิด นับมาเท่าจำนวนคนนะ28 28มันจะมี2ส่วนนะส่วนที่1คือใบงานเย็บไว้ให้แล้ว ส่วนที่2คือจุดประสงค์ไอ้ที่เป็นตารางอ่ะ จุดประสงค์เนี่ยมันจะเป็น2คนต่อ1แผ่นเพราะฉะนั้นมันจะมี14แผ่นเอามาเลย โอเคเมื่อหัวหน้าหรือตัวแทนมารับแล้วก็แจกเพื่อนจากนั้นเราก็ทำงานติดจุดประสงค์ลงในสมุด ติดจุดประสงค์ของตัวเองลงในสมุดซะ และก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ลงในใบงานของตัวเองเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ นะครับ แล้วสัปดาห์หน้า ค่อยเริ่มเรียนกัน สัปดาห์นี้หัวหน้าห้องก็บันทึก เล่มบันทึกคาบ9ก็น่าจะได้แล้วเนาะ เมื่อวานนี้วิชาพ่อวันพุธไม่ได้สอนได้สอนวันนี้ก็เขียนไปว่าปฐมนิเทศส่วนห้องเรียนก็เขียนว่าออนไลน์ก็ได้ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะเริ่มเรียนแล้วนะครับเรื่องเซต ก็จะเป็นบันทึกวิดีโอผ่าน YouTube นี่แหละ อีกสัปดาห์เดียวเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่โรงเรียน โอเคทำให้สำเร็จนะครับมีอะไรสงสัยก็ทักมาถามวันนี้เท่านี้ครับ